ล่าสุดนะครับราคา Bitcoin เนี่ยก็ได้ทำการร่วงทะลุลงมาในระดับประมาณ
ครับผม
สองหมื่นห้าพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ครับ ครับผม
รวมไปถึงยังมีนักลงทุนหลายคนนะฮะที่เทรดในฟิวเจอร์เนี่ยแล้วก็เกิดอาการ
อืม พอแตกครับผม
พอร์ตแตก นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันครับผมกับผมตีโดครับ
ผมตีแชมป์ครับ
ครับสำหรับใครที่รับชมรับฟังผ่านทางช่องทาง YouTube นะก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์นะฮะก็สามารถกดติดตามได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปกันที่ข่าวแรกเลยฮะประจำวันนี้เลยละกัน
ครับผม
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอัปเดตวันจันทร์นี้นะ
ครับ
ก็คือล่าสุดเนี่ยราคา Bitcoin ครับผมได้ร่วงทะลุระดับประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
อืม
มาแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดที่ตีแชมป์ได้เช็คนะใช่ไหมเมื่อกี้อืมครับ
ใช่เมื่อชั่วโมงที่แล้วฮะทะลุไปถึงสองหมื่นสี่นะ ลงต่ำกว่าสองหมื่นห้าแต่ว่าตอนนี้ก็ดีดกลับมาที่สองหมื่นห้าอีกแล้ว
อืม ดีดกลับขึ้นมานะก็คือทะลุลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับผม
แป๊บหนึ่งครับผม ใช่ครับ
ซึ่งการทำราคาต่ำสุดแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำราคาต่ำสุดในรอบ สิบแปด เดือนนะครับ
ครับผม
ครับผมหลายๆคนก็มองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดจบหรือเปล่านะครับของตลาดคริปโตนะเออบางคนเขาก็มองว่าเป็นช่วงขาลงปกตินะฮะอาจจะเป็นช่วงลงโค้งสุดท้ายก่อนที่ตลาดจะขึ้นนะครับผม
อืม อืม ครับผม อืม ครับผม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปหลายๆอย่างนะที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยร่วงลงแบบนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจของฝั่งของดอลลาร์
ครับ
นะฮะอย่างที่เราได้เคยบอกไปว่า
อืม
Bitcoin เนี่ยเวลาเราเทรดเนี่ยมันจะอิงกับค่าเงินดอลลาร์เป็นหลัก
ครับผม
นะครับผมเมื่อค่าเงินดอลลาร์มันเกิดแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งมีคนเข้าซื้อค่าเงินดอลลาร์เยอะๆเนี่ย
อืม
จะส่งผลให้ราคา Bitcoin ที่เป็นกราฟ บี ที ซี ต่อ ยู เอส ดี
ครับ
ราคามันร่วงลงนะครับ
อืมครับผม
ผมแต่ว่าถ้าอิงตามปกติแล้วเนี่ยมูลค่าของ Bitcoin ก็ยังเท่ากับหนึ่ง Bitcoin เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยนักลงทุนหลายคนนะก็มองว่าสาเหตุการร่วงของ Bitcoin นะอย่างที่บอกไปว่ามาจากผลของค่าเงินดอลลาร์นั่นก็คือว่ามีการที่เฟด
ครับ อืม
เฟดหรือว่า Federal ธนาคารกลางสหรัฐนะฮะ
ครับผม
มีการเตรียมตัวที่จะประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับผมเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาเนาะ
ครับผม ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้นะยังยังไม่จบเท่านี้นะ
ครับผม
ครับผมในช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่ประเทศจีนเนี่ยทำการล็อกดาวน์อีกรอบ
อื
อืมเพราะว่าสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
ม
สิบเก้า นั่นเองนะ แล้วก็ยังเรียกว่ายังก็ยังอยู่ในช่วงสงครามอยู่นะครับราคาน้ำมันน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่เราเห็นกัน
ครับผม อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็อันนี้จะฝากไว้อีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่จบเท่านี้นะเพราะว่าในวันที่
อืม
สิบสองถึงสิบสี่ นี้เนี่ยประมาณนะครับ
ครับผม
ก็จะมีการเรียกว่าประกาศดอกเบี้ยอีกนะฮะก็อยากจะให้นักลงทุนทั้งหลายนะครับผมก็เฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าติดตามข่าวกันด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่ากราฟจะขึ้นหรือว่าจะลงนะหรือว่าจะเกิดความผันผวนอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม ใช่ครับผม ครับผม
แล้วเท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับติแชมป์
ครับผม
ไม่ใช่แค่ Bitcoin ที่ราคาลง
ครับ
นะฮะยังมีอีกหนึ่งเหรียญใหญ่ที่ราคาร่วงลงหนักเหมือนกันนั่นก็คือ Ethereum ครับ
อืม ครับผม
ซึ่ง Ethereum นะครับล่าสุดเนี่ยได้ ปรับราคาลงมาเข้าสู่โซน oversold แล้ว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวขยายความให้นิดนึงนะครับผมในโซน oversold ที่บอกเนี่ยนั่นก็คือเวลาการเทรดอะครับการเทรดคริปโตเนาะจะมีการใช้เรียกว่า
ครับ ครับ
indicator
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการช่วยดูกราฟ
ครับผม
นะครับผมซึ่ง indicator ตัวหนึ่งเนี่ยจะชื่อว่า อาร์ เอส ไอ
อืม
นะครับจะแสดงให้เห็นถึงว่าราคาของกราฟเนี่ยเข้าสู่โซน overbought หรือว่า oversold
ครับ
ถ้าเป็นโซน overbought เนี่ยหมายถึงว่ากำลังซื้อเนี่ยมีมากเกินไปเมื่อเทียบกับราคาในอดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อเข้าสู่โซน
ครับผม
overbought
อืม
อาอาจจะทำให้ราคากราฟเนี่ยดีดกลับลงมานะครับผมก็คือกราฟมันเด้งขึ้น
เรียกว่าเป็นโซนเป็นโซนกลับตัวนั่นเอง
ใช่ครับผมโซนกลับตัวจากขาขึ้นนะฮะ
ครับผม ครับผม
ลงมานั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นโซน oversold ก็คือกราฟเนี่ยมีแรงเทขายมากเกินไป
อืม อืม
นะครับผมจะทำให้อาจจะทำให้ดีกว่าอาจจะทำให้กราฟเนี่ยปรับตัวกลับขึ้นมานะครับผมหรืออาจจะปรับตัวต่อ
อืม อืม
ก็ได้อาจจะลงต่อก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราไม่ได้แบบมาบอกว่าเออเดี๋ยวกราฟจะกลับตัวขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะก็คือเราเป็นแบบมาให้ข้อมูลว่าโซน
อืม
oversold เนี่ยตอนนี้มันเข้าสู่โซน oversold แล้ว
ครับผม
นะครับผม
ก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าจะกลับตัวหรือเปล่านะฮะ
ใช่ใช่ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นโซนที่เราควรจะ buy the dip
อืม
buy the dip ก็คือเป็นการช้อนซื้อแปลไปง่ายๆก็คือช้อนซื้อจากก้นหลุม
ครับผม
อืมนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเหมือนกันแต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
Ethereum เนี่ยเคยเข้าสู่โซน oversold นะครับในวันที่สิบสองพฤศจิกายนปีสองพันสิบแปดนะฮะหลังจากที่เข้าสู่โซน
ครับผม ครับผม
oversold แล้วเนี่ยก็มีการปรับราคาขึ้นมาประมาณสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เลย
ครับผม
นะครับก็ยังน่าติดตามต่อไปครับว่าในรอบนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะฮะหรืออาจจะยังลงต่อนะฮะเพราะว่าด้วยรอบนี้เนาะอย่างที่เราบอกไปว่ามันมันมีปัจจัยหลายๆอย่าง
อืม ใช่อีกหนึ่ง
ทั้งภาวะสงครามด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยก็คือ
ครับ
การ develop ของเหรียญ Ethereum นั่นเองฮะเนื่องจากว่าเรามีกระแสข่าวตั้งแต่ช่วงต้นปี
อืมอืม
แล้วก็
ครับ
เมื่อสิ้นปีที่แล้วแล้วคือเขาจะอัปเกรดเป็น Ethereum สองจุดศูนย์
อืมหลายๆคนก็รอกันอยู่
ใช่ ซึ่งปัจจุบันฮะเขาได้ประกาศเลื่อนไปรอบที่สองแล้วว่าอาจจะมีการเหมือนที่ delay ออกไปอีก
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขา plan ไว้ที่มิถุนาสิงหานี้แต่เขาบอกว่าเลื่อนไปอาจถึงกันยาเลย
ครับ ขอเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนแล้วกันโปรเจกต์ยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ เขาบอกว่ามันมีการล่าช้าเกิดขึ้น ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกเหตุผลว่าล่าช้าเพราะอะไรนะฮะแต่นั่นก็เป็นเหตุผลทำให้มูลค่าเหรียญตกเหมือนกัน
ครับ อืมมันเรียกว่ามันอาจจะส่งผลต่อความเชื่อใจของนักลงทุนเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
คนที่ถือเหรียญอยู่เนี่ยก็ยังรอแผนที่จะแบบอัปเกรดออกมาเห็นเขาบอกว่าจะเป็นเปลี่ยนจาก proof of work เป็น proof of stake
ใช่ครับผม
อ่าตรงนี้ถ้าสมมติว่าใครยังสงสัยในข้อมูลตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกให้แล้วกันนะครับผมในเรื่องของ
ครับผม ได้ครับผม
proof of work proof of stake อะไรหลายๆอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักลงทุนหลายๆคนก็อาจจะแบบ เออไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยวางใจละ
ครับผม
อืมว่าแบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วเขาจะเลื่อนต่อหรือเปล่า
อืมใช่
อืม นะครับก็น่าติดตามนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ย ร่วงลงเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่โซน
ใช่ครับผม
oversold เรียบร้อยอย่างที่เราบอกไปนะฮะ
ครับผม
และในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ครับติแชมป์
ครับผม
แน่นอนครับว่ามีนักเทรดอ่าที่เราพูดกันไปเนาะอาจจะเป็นเหมือนการเรียกว่าซื้อเหรียญอาจจะเป็นในมุมมองของการซื้อเหรียญเก็บไว้ราคาร่วงลงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ยังมีการเทรดอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการเทรดแบบฟิวเจอร์
ครับผม อืม ใช่ครับผม ครับผม
นะครับที่มีการเรียกว่าซื้อขายได้ทั้งขาขึ้นและขาลง
ใช่ครับผมซึ่งล่าสุดนะฮะในช่วงกราฟผันผวนช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยที่นักเทรดฟิวเจอร์เนี่ยเขาจะฉอบฉวยโอกาสกันว่านี่แหละคือถ้าไม่ล้างพอร์ตก็รวยไปเลย
นะฮะ อืมอืม ครับผม อืมก็คือหลายคนก็มองอย่างเช่นช่วงก่อนหน้านี้เนาะที่มีการแบบบิตคอยสับขาหลอกนักลงทุนเออเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็เรียกว่ามีความผันผวนมาก
ครับผม อ่าใช่ ใช่ครับผม
ถ้านักเทรดที่มองแบบทะลุปลุกโปร่งเนี่ยเขาก็จะมองแบบอ่าซื้อจากข้างล่างเออเดี๋ยวกราฟขึ้นกราฟขึ้นปุ๊บขายเลยแล้ว
อืม อืม
sell ต่อ
ใช่ครับผมเรียกว่าเขาเก็บยาวได้เลยนะ
เอออะไรอย่างนี้ ครับ
ซึ่งมันไม่เป็นอย่างที่คิดของหลายๆคนครับเนื่องจากว่าการที่กราฟสวิงแบบนี้เนี่ยมันเล่นยากมาก
อืม ครับ อืมใช่ใช่
อืมมันเสี่ยงมากถึงแม้ว่ามีโอกาสที่มันจะแบบโอ้โหถอดใช่ทำอะไรได้เยอะแต่ว่าก็มีโอกาสล้างพอร์ตเหมือนกัน
ทำกำไรได้ทั้งอืม ใช่
ซึ่งเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยฮะมีการล้างพอร์ตในฟิวเจอร์เนี่ยไปถึงหนึ่งจุดเจ็ด
ครับ
หมื่นล้านบาท
อืมโอ้
ซึ่งเยอะมาก อันนี้คือทั้งทั้งน่าจะทั้งโลกด้วยนะครับสำหรับสถิตินี้
เยอะมากนะ ครับผม
ซึ่งก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาขาดทุนจากการเทรดฟิวเจอร์ของ Ethereum นั่นเอง
อ่าไม่ใช่เหรียญ Bitcoin นะถ้าถ้า
ไม่ใช่เหรียญบิตคอยน์ครับ
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็คือ Ethereum
ส่วนใหญ่เป็น Ethereum ครับผม ซึ่ง เรียกว่า Ethereum เนี่ยมีการขาดทุนไป หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เหรียญ Ethereum
อืมแปดเหรียญโอ้โหก็ตีเป็นเงินประมาณสองร้อยสี่สิบห้าล้านดอลลาร์
ใช่
อืมหืม
เยอะมากๆครับ ก็เกือบเกือบหมื่นล้านบาทนะใช่เกือบเจ็ดแปดพันล้านบาท
ใช่ใช่ นี่แค่เฉพาะ Ethereum นะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มี Bitcoin ก็มีในการเทรดฟิวเจอร์แล้วก็พอร์ตแตกไปเหมือนกันฮะเนื่องจากว่าบิตคอยก็โอ้โหร่วงลงมาหนักเหมือนกัน
อืมมีเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า ครับ
ก็มีการขาดทุนไปกว่า สี่พันหนึ่งร้อย บิตคอยฮะ
อืมโอ้ หนึ่งบิตคอยก็เป็นล้านอยู่นะก็เก้าแสนล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่นะตอนนั้นใช่ก็น่าจะร้อยกว่าล้านดอลลาร์ที่ผ่านมาฮะซึ่งมีการนับสถิติจำนวนล้างพอร์ตเนี่ยกว่า
อืม อืม ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นรายนะ
โอ้ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่หนักหนาพอสมควรนะ
เยอะมากๆครับผม
ครับ
ซึ่งอันนี้คือสถิติในในหนึ่งวันนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผมอืม
ซึ่งหมายความว่าในทุกชั่วโมงเนี่ยก็มีคนล้างพอร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ก็อยากจะให้ระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยเพราะว่าการเทรดฟิวเจอร์เนี่ยพูดกันง่ายๆว่ามันสามารถซื้อได้ทั้งขึ้นและลง
อืม
นะฮะเท่านั้นยังไม่พอยังมีสิ่งที่เรียกว่า leverage ก็คือเป็นตัวคูณเข้าไปอีกนะบางคนเนี่ยก็เห็นว่า
ใช่ครับผม
Bitcoin ร่วงมา สองหมื่นเก้าพัน ปุ๊บเฮ้ยช้อนซื้อเลยละกันเดี๋ยวก็ขึ้นนะฮะ
ครับผม
จัดไปเลยยี่สิบเท่าอ่าหรือบางคนจัดเลยหนึ่งร้อยเท่า
อืม ใช่กะรวยกันฮะ
นะฮะ กะรวยกันเลย ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันขึ้น
ครับผม
ต่อให้ไม่ขึ้นเยอะขึ้นมาสักสามหมื่น
อืม
ก็ก็ถือว่าก็รวยก็รวยก็ถือว่าแบบอืมมีเงินอะมีเงินเลย
ก็รวยใช่ แต่ถ้ามันผิดทางทีนึงนะครับ
อ่า ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยที่เราได้รายงานไปก่อนหน้าก็คือว่า
ครับผม
Bitcoin เนี่ยนอกจากร่วงทะลุมา สองหมื่นเก้าพัน แล้วก่อนหน้า ทะลุมา สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ล่าสุดลงไป สองหมื่นห้าพัน
ใช่ครับมีแป๊บๆไปสองหมื่นสี่ด้วย
นะครับ อ่าก็คือนี่นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้นักเทรดฟิวเจอร์
ครับผม
เนี่ยก็เลยพอร์ตแตกกันแต่ว่าสำหรับคนที่เทรด
ใช่
spot หรือว่าเทรดแบบเหรียญปกติซื้อเหรียญมาเก็บเนี่ย
อืม ครับผม
ตรงนี้จะไม่มีอาการพอร์ตแตก
ใช่ก็ถือรอได้
เพราะว่า ก็ยังถือรออยู่เราถือเป็นเหรียญนะฮะแต่ว่านักเทรดฟิวเจอร์เนี่ยเขาไม่ได้ถือเป็นเหรียญนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เขาถือเป็นอ่าเรียกว่าสัญญาล่วงหน้าอ่าถ้าเรียกแบบตามภาษาหลักการก็คือสัญญาล่วงหน้า
ใช่ ก็คือเป็นการซื้อล่วงหน้าโดยที่มีเงินในพอร์ตเป็นประกันนั่นเองครับผม
ใช่ครับผม อ่าแต่ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านก็คือเหมือนแทงขึ้น
ใช่
อ่าเหมือนการแทงขึ้นนั่นเองนะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเงินในพอร์ตเราไม่เพียงพอ
ครับผม ครับผม
ไม่เพียงพอก็จะต้องปิดพอร์ตไปอ่าถ้าภาษาหุ้นก็จะโดน
ใช่ครับผม
margin call อะไรไปนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นช่วงขาลงช่วงที่กราฟเนี่ยมีความผันผวนพอสมควรแล้วก็ยังสืบเนื่องต่อไปอีกในอีกหลายๆวันต่อจากนี้นะครับ
อืม ใช่ ครับผม
ที่จะมีการเหตุการณ์หลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยต่างๆก็อยากจะให้นักลงทุนนะครับทั้งในการถือเหรียญ
ใช่ ครับผม ครับผม
ทั้งนักลงทุนที่อยู่ในตลาดฟิวเจอร์ก็ระมัดระวังแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจจะลงไปเหรียญไหน
ครับผม ครับผม
นะครับว่าการลงทุนในตลาดคริปโตเนี่ยมีความผันผวนสูงแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับครับผม
ใช่ครับผม
ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดในข้อสงสัยข้อไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ในช่องของ
ครับผม
YouTube นะ
ครับผม
หรือว่าถ้าเป็นในฝั่งของ Podcast
แคส
อืมจะไม่มีช่องให้คอมเมนต์เนาะ
ครับ
ก็สามารถตามกลับมาใน YouTube ได้นะครับใน Channel อาตี๋อัปเดตนะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์ในคลิปได้เดี๋ยวเราก็จะมาหาข้อมูลให้มาขยายความเพิ่มเติมให้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามโลกของเทคโนโลยีเนาะอยากจะติดตามโลกของทั้งคริปโตทั้งรถ
อืม
อี วี
อืม
นะครับหรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีอื่นๆนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับผมเราก็จะนำข่าวเทคโนโลยีเนี่ยมาย่อยให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะครับ
เทคโนโลยีต่างๆครับผม ครับผม
แล้วก็ถ้าใครที่ฟังผ่านพอดแคสต์นะจะไม่มีปุ่มให้กด
ครับ
Subscribe
อ่า
เนี่ยก็กด follow กันไปได้นะครับผมก็เหมือนกันมีค่าเท่ากันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผม
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ผมติโดครับ
ผมตีแชมป์ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ